สวัสดีครับ วิถีชาวบ้านครับ เก็บฮวงข้าว
ห่วงเขา
เก็บฮวงข้าวเหี่ย
แต่ละห่วง
ฮวงข้าวเพิ่นบ่เอานี่ครับ เก็บจั่งซี้ล่ะวิถีชาวบ้าน
เอาไปทุบ
แยกบ่ยาย แยกข้าวเจ้าข้าวเหนียวอ๋อแยกข้าวอ๋อ
แยกเขาอยู่แยกข้าวเจ้าข้าวเหนียวอยู่
ครับเขาก็แยกข้าว
ข้าวเหนียวก็แยกตั้งหากข้าวเจ้าก็ตั้งหาก อันนี้ข้าวเจ้านี่ เอาอันถุงมาสองอันอันห้าเที่ยอันหนึงข้าวเจ้าอันหนึงข้าวเหนียวก็แยกเอาไว้
อืม
ตั้งแต่อัน ตั้งแต่ตอนนั้นมานั่น มันมีน้ำ
อืม
ย่านอันห้าเพิ่นเจ้าของเพิ่นอันเล่มเอาก็เลยบ่บ่เอา นี่ก็เลยมาเบิ่ง
ไข่ตัวมันยังอยู่ นกหนูบ่มากิน
ยังวันนี่แหละยัง <laughs> ไปตัดเอา